ทำไงอ่ะคลิปนี้นะคะแอนจะมาแนะนำกันสั้นๆนะคะสำหรับใครที่ช้อปปิ้งออนไลน์แล้วเลือกจ่ายเงินแบบ Mobilebanking ของแบงค์กรุงเทพนะคะ คือเมื่อก่อนเนี่ยเขาก็จะบอกว่าให้เราจ่ายเงินผ่านเมนูที่ชื่อว่าเติมเงิน แล้วก็เลือกผู้ใช้บริการโดยการค้นหานะคะ ทีนี้ตอนนี้ Mobilebanking ของแบงค์กรุงเทพเขาได้เปลี่ยนหน้าตาแล้ว แล้วเขาก็ได้ยก เจ้าการชำระเงินเนี้ยไปอยู่เมนูที่ชื่อว่าจ่ายเงินเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าในแอปช้อปปิ้งออนไลน์ต่างๆ อาจจะยังไม่ได้เปลี่ยนตรงนี้นะคะ ก็อย่างงงกันนะ บางทีแบบหาไม่เจอเหมือนแอนหรือเปล่า ก็เลยมาบอกกันนะคะ เริ่มกันที่เข้าแอปนะคะ แล้วก็เลือกจ่ายเงิน แล้วก็เลือกผู้ให้บริการ จากนั้นจะเห็นปุ่มแว่นขยายนะคะ ก็เลือกไปเลยค่ะ ทีนี้เราก็จะมาค้นหาผู้รับชำระเงินนะคะ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็น 123 Service นะคะ ก็คีย์ชื่อบริษัทได้เลย นี่เจอแล้ว ก็เลือกบริษัทนี้เข้าไปนะคะ แล้วก็ใส่หมายเลขประจำตัวลูกค้า ใส่หมายเลขอ้างอิงตามปกติได้เลยค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วล่ะค่ะ